สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ครูพินจะมาพูดสั้นๆนะคะ ลึกลงไปนะคะในเรื่องของไมล์สะสมในระบบ TSW ค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่เป็น VP จะได้ไมล์สะสมลึกลงไป 5 ชั้น Super VIP 6 ชั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายได้นะคะ แบบ Passive Income จากไมล์สะสมในระบบ TSW กันค่ะทุกคนค่ะ 6 ชั้นแบ่งอย่างไรบ้างชั้นที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 ได้แบบนี้ค่ะ 5% 5 5 3 2 1 1 รวมทั้งหมด 17% สำหรับ Super VIP นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ปีที่แล้วครูพินนะคะแลกไมล์สะสมไปนะคะ กับทองคำนะคะ 3 บาทนะคะ มูลค่าบาทละ 25,000 ครูพินก็ได้ไปฟรีๆ 75,000 บาทจากการขยายทีมจากการแลกไมล์สะสมค่ะ และมีคนนะคะที่แลกทองจากไมล์สะสมไป 200 บาทค่ะ จากการขยายทีมกับระบบ TSW แม่เจ้านะคะ ใครที่อยากมี Passive Life นะคะ ให้เล่นไมล์สะสมค่ะ แล้วไมล์สะสมนี้มาจากไหนคะ มาจากการที่เราสร้างคนสร้างทีมค่ะ และสอนให้ทีมที่ติดตัวเรานั้น ให้เขาไปขยายคนไปสร้างคนของเขาอีกต่อหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ มันจะ ลึกลงไปนะคะ ได้ถึง 6 ชั้นค่ะ สุดยอดไหมคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า วันนี้ถ้าเราเป็น Super VIP เรามี Super VIP ติดตัวเรา 10 คนพี่น้องขามี 10 Super VIP ค่ะ ติดตัวเรา เราสอน 10 คนเนี้ยให้ไปขยายทีมต่ออีกคนละ 10 จะเกิดอะไรขึ้นคะพวกเขา 10 คนก็ไปขยาย Super VIP อีกคนละ 10 คนละ 10 ปรากฏว่าเรามีชั้นหลานนะคะ อยู่ใต้สายงานเราค่ะป๊าด100 Super VIP นั่นหมายความว่า 100 Super VIP นี้นะคะ เราจะได้รับไมล์สะสมค่ะนะคะ 5%จากยอดนะคะ ที่เขาเปิดบิลเข้ามาในระบบคนละ150,000 150,000 100 คน นะคะ 5%นะคะ ตีไปนะคะ โอ้โห เราจะได้อยู่ประมาณ 750,000 ไมล์ค่ะ ซึ่งถ้าเอาไปกดแลกทองในระบบทุกคนคะ บอกเลยนะคะ ทอง 1 บาทก็ประมาณใช้ไมล์สะสมแลก 34,000 ไมล์นะคะ 750,000 บาทค่ะ หาร 34,000 ไมล์ค่ะ ได้ทองประมาณ 22 บาทค่ะ จากการขยายทีม 22 บาทถ้าเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ บอกแอดมิน TSW ค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ บาทละ 25,000 คูณไปสิคะ ได้รายได้เล่นๆจากการขยายทีมค่ะ 550,000 บาทค่ะแม่เจ้า นี่คือ passive ของจริงค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง โอ้โห มาขายของทีละชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น เพื่อให้หมดสต็อกไปวันๆแต่วันนี้ถ้าเราจะเอาแบบ passive ค่ะ เราสอนคนค่ะ ให้เขาขยายคนได้ และดูเขาสอนค่ะ เห็นไหมคะสุดยอดไหมคะนี่คือที่สุดของที่สุดค่ะ กับระบบ TSW ค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะเป็นระบบที่สามารถส่งต่อความสำเร็จ ถ้าวันนี้ทีมงานชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนของเรายิ่งสำเร็จ นั่นหมายความว่าไม้สะสมมันก็จะยิ่งขึ้นมาหาเรา ลูกเราสำเร็จ เราก็สำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ สุดยอดไหมคะนี่คือธุรกิจ win win ค่ะ เราได้เขาได้ นี่คือสุดยอดธุรกิจ TSW ค่ะ ซึ่งเราสามารถมี Passive นะคะกับไมล์สะสม นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนขาบอกเลยว่าจะทำให้เรามี Passive คือโบนัสซื้อ 30% ตัวแทนทุกคนที่อยู่ในระบบ TSW ถ้าเขาอยากนะคะได้ทิปโปรโมชั่น ในทุกๆเดือน หรือเขาอยากได้รับโบนัสไมล์สะสมแบบนี้เขาจะต้องรักษาสิทธิ์ค่ะ เดือนละ 2,500 บาท ทุกการรักษาสิทธิ์ 2,500 บาท เขาจะมีเขาเรียกว่า สัปดาห์ให้นะคะรอบที่เขาจะได้สิทธิ์อยู่ 4 สัปดาห์ ทุก 2,500 บาทได้ 4 สัปดาห์ในการรักษาสิทธิ์ของเขา ถ้าเขาซื้อ 5,000 เขาก็จะได้ 8 สัปดาห์นะคะ ตัวนี้จะทำให้เรามี passive ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีทีมงานใต้สายงาน10,000 คนซื้อคนละ 2,500 ทุกเดือนทุกเดือนค่ะ เรารับแล้วค่ะ 10% นะคะ 2,500 10,000 คนค่ะป๊าดคำนวณไม่ถูกเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่คือ Passive ค่ะ จากการสร้างทีมค่ะ สุดยอดระบบ TSW ค่ะ วันนี้ครูพินไปแล้ว